นมาคุย ตื่นมาคุย
ตอนนี้เทรนด์หน้าเด็กกำลังมาแรงนะคะ เมื่อกี้เห็นรูปคุณนัทปะ
เห็นสิ
คุณนัทเนี่ย ยิ่งโตยิ่งหน้าเด็ก
โอ้ผมมีโยกไหล่เลยอะโยกไหล่เทรนหน้าเด็กกำลัง
ถูกต้องมีมีมี
ใช่ไหม
มาแรงนะคะ
ถูกต้อง ซึ่งวันนี้นะคะเรามีสองคนที่จะมาการันตีเกี่ยวกับความหน้าเด็กรับรองว่าเราจะหน้าเด็กได้สมใจแน่เลยนะคะ
ครับ
ขอต้อนรับพี่ปุ๋ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณนุ๊กค่ะ
เชิญค่ะพี่ปุ๋ย
โอ้โหเปล่งประกายเปล่งประกายสวัสดีค่
โอ้โหคุณโอ้โห สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะคุณปุ๋ยคุณนุ๊ก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขาประจำของเรานะคะ
วันนี้มามาเพื่อยืนยันการันตีและมาขอบอกเลยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้
จ้ะ
และยังไม่เคยโทรวันนี้โทรอย่าพลาดโอกาสค่ะเพราะโอกาสนี้เป็นโอกาสทองของคุณที่คุณจะทำหน้าเนรมิตหน้าตัวเองให้ดูเด็กและผ่องใสเหมือนดิฉัน
อือหือ
หน้าเราจะเป็นเราจะหน้าเด็กไปพร้อมๆกันในเบรกนี้
อือฮึ ใช
เออ
่
พี่ปุ๋ยเจอทุกครั้งคุณนุกหน้าเด็กลงตลอด
ใช่
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เอาง่ายๆถ้าตอนนี้ให้ทายว่าผู้ชายหรือคุณตาคนนี้ที่ยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ย
คุณตา
คุณตาชรุตคุณตุ๊ชราคนนี้อายุเท่าไหร่เอออายุเท่าไหร่
อ๋อตาชลุด
เอาตอนนี้
แจ๊ค
ถ้าหน้า
เลยนะ
เออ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 
ใสอย่างนี้น่าสี่สิบห้า
สี่สิบสอง
อุ้ยตายขอบคุณค่ะคุณพระช่วยอายุห้าสิบกว่าใกล้ปลดเกษียณแล้ว
กว่านี้เท่าไหร่คะพี่ปุ๋ย
เกือบจะหกสิบแล้ว
ห้าสิบหก
ห้าสิบ
ค่ะนะฮะห้าสิบ และมากกว่านั้นแล้ว
ห้าสิบห้าแล้วนะครับ
แล้วแต่ก่อนเนี่ยคือคือเรื่องเรื่องสังขารเรื่องอายุเนี่ยส่วนหนึ่งแต่ว่ามีมีปัญหาเรื่องผิวหน้าด้วยใช่ไหมคะก่อนหน้านี้
ใช่ ค่ะ ใช่ เอาง่ายๆคนเราเนี่ยมันมีแบบว่าประเภทที่แก่ตามวัย
จ้ะ
อือหือ
ครับ
แก่ก่อนวัยแต่ของพี่เนี่ยเจอแก่ตามวัยคือถ้าหลับตานึกถึงผู้ชายคนหนึ่งซึ่งอายุห้าสิบกว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างดูภาพนี้เลยค่ะในวันนั้นที่มีคนมาทักว่าอีกระเทยแก่ๆคนนี้ชื่ออะไร
อืม อ๋อ ค่ะ โอ้ยใครพูด
นี่
เนี่ย
ประโยคนั้นกับ
อืม
แม่ขา
พี่ อ๋อนี่
ไม่พี่
มันเจ็บ
เลย
ปุ๋ยแต่อยากรู้ว่าคือในรูปเนี้ยคือดูหน้าหมองคล้ำมากนะ
เจ็บปวดมันเจ็บปวด
ใช่ค่ะ
แต่ว่าดูตอนเนี้ย
มันไบรท์
สดใส
ไบรท์มากคือจุดเปลี่ยนนี่คือไปเริ่มต้นมาได้ยังไงอะคะ
มากอือฮึ โอ้โหมันหลายสิ่งหลายอย่างเลยเอาเอาสังเกตจากหน้าก่อนดีกว่านะคะนะคะ
ขอบตา
อย่าง อันดับแรกเลยคือตาตกตามแรงโน้มถ่วงของโลกวันนั้นถ้าเกิดอยากได้หน้าแบบเนี้ยดูสิ
ใช่
อุ้ยอย่าดึงพี่ปุ๋ยเดี๋ยวมันห้อย
เหมือนไหม
อ่ะเหมือน
ไม่เป็นไรเพราะปล่อยปุ๊บเนี่ยแล้วหน้าใบหน้าเป็น V shape lift up ขึ้นไปอีกอย่างหนึ่งคือใบหน้าหมองคล้ำดำเปื้อนจากสีผิวนะคะ
จ้ะ
อายุเกิดขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น pigment สีผิวมันจะเกิดขึ้นแล้วก็จุดด่างดำหรือวัยตกกะอายุสามสิบควรระวังมากขึ้น
อืม
เมื่อสามสิบ
อืม
up ขึ้นไปเนี่ยขอบอกเลยนะคะจุดด่างดำมันจะเกิดขึ้นกะมันจะเกิดขึ้นถ้ารวมตัวเยอะๆเนี่ย
อุ้ย
นี่ไง
พี่ปุ๋ยอันนี้ไปโดนประดังประเดอะไรมาคะเนี่ย
โอ้โหยังไง อันนี้คือไม่รู้วิธียังหาวิธีไม่เจอก็เลยแต่งหน้าแต่งหน้าอย่างหนายิ่งกว่าปูนชนิดหนึ่ง
เจออะไรมาคะ
เฮ้ยแต่คอ
อีก
เออ
พี่เปลี่ยนไปเยอะนะคอไม่เหี่ยวเลยอะ
นี่คอวันนั้นที่หมอศัลยกรรมบอกเลยนะแจ๊คขา
เออว่าไงคะ
ถ้าไม่ดูแลตั้งแต่เด็กๆขอบอกเลยว่า
คอเหี่ยว
คอเนี่ยไม่สามารถศัลยกรรมได้
อือ
ใช่
และดูคอพี่วันนี้สิอ่ะ
หือ
เฮ้ยอย่าแหวกพี่ปุ๋ย
อายุยิ่งแก่คอยิ่งตึงไม่ใช่หูยิ่งตึงอ่ะดู
ไหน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  โอ้โห
ชื่นใจไหมชื่น
สัมผัสสัมผัส
แจ็คแอบจับ
ใจไหม
เออ
แน่ยังไงเนี่ยมันไม่ใช่ตึงอย่างเดียวมัน bling มัน
ผิวนิ่มมากเลยอะ
bright ด้วยเอาอย่างนี้เดี๋ยวปุ๋ยขออนุญาตนะคะขอ
ค่ะ
clean หน้าให้เห็นเลยว่าผิวหน้าที่แบบว่าไม่มีเครื่องสำอางหรือไม่มี makeup มันจะเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งแต่งมานะพี่ปุ๋ย
Don't worry
โอเค
ว้ายว้าย
เอ อ
แป
นะ
<laughs>
ล
ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอืมค่ะ
Don't worry ไม่ต้องกังวลจ้ะ
อ๋อ
นี่คือตั้งแต่แรกที่พอใช้ไตรลาจิน่าเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงบ้างคืออะไรบ้างคะพี่ปุ๋ย
ใช่ค่ะ กระฝ้าจางหายไปริ้วรอยจางหายและใบหน้า
อืม
lift up ขึ้นค่ะดู
อ
มันจะ
อ่ะนี่
นะคะ
สดใส
ืม
พี่ปุ๋ย
ขึ้นน่ะเนาะ
นี่ อ่ะ
ครับ
อย่าแต่งหน้าดีกว่าพี่ปุ๋ยขาผิวจริงอมชมพูขนาดนี้เนี่ย
นี่อ่ะดูค่ะ
โอ้โหพี่ปุ๋ย
นี่
ต่างกันมากเลยนะฮะ
ดูรอบดวงตาอันดับแรกเลยริ้วรอยหายไปเห็นไหมคะ
อ่า
อืม
และจุดเห็นไหมจุดสีชมพูนี่คือ red spot คือกระและฝ้าอันดับเก่าๆอ่า
จ้ะ ไม่มี
นี่ไง
อ่า
เนี่ยเห็นไหม
อืม
และก็ดูผู้ชายที่แบบว่า
ไม่พี่ปุ๋ยแต่ใสจริงๆนะ
หน้าห้าห้าสิบฮะ
ห้าสิบกว่าแล้วได้ขนาดนี้
ใช่เนี่ยได้หน้าเป็นสปริงแบบนี้เคล็ดลับ
ห้าสิบห้า
อ๋อ
อันนี้ได้มาจากน้องนัทแต่
ได้มา
อ่า
ว่าน้องนัทนะถ่ายทอดทายาทกระสือมาให้กับ
กระสือ
เออเขาแนะนำกันมาใช่ไหม
ใช
ใช่
่
คะยังไงคะ
ค่ะคือตัวนุกเอง
อืม
คุณนุ๊ก
นะคะ ต้องบอกไว้ว่าถ้าเห็นรูปนี้นุกเป็นคนที่แก่ก่อนวัย
จ้ะ
คือนุกอายุเกือบจะสี่สิบแต่ว่าปัญหาผิวหน้าเป็นแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆเรียกกันว่าปลวก
เออ
ฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอย ถ้าคุณเป็นแบบนี้ทำอย่างเดียวคือต้องแต่งหน้า มันเกิดจากการที่เรารักษาหน้าผิดวิธีนะคะ
จ้ะ
ขอรูปหน่อยนะคะว่า เมื่อก่อน
ว่าปลวกนี่คือยังไง
ปลวกเป็นยังไง
เออ
คือปลวกถึงขั้นที่ว่าเพื่อนบอกว่ากินข้าวไม่ลง
อือหือ
อืม
คือมันเป็นหนักมากเลยนะคะ
มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอพี่
คือมองหน้าเราแล้วกินข้าวไม่ลงเหรอ
มันเกิดจากการที่เราเป็นฝ้ากระจากกรรมพันธุ์
จ้ะ
อือหือ
ใครเป็นกรรมพันธุ์จะรู้เลยว่ามันแบบเฮ้ยมันเป็นรักษายากมากเลยทีนี้เลยนะคะ
อืม
รักษาโดยการจี้กระแต้มกระแล้วก็เลเซอร์เสร็จแล้วมันยิ่งบาง
ค่ะ
จ้ะ
อย่าบางเสร็จแล้วโดนไฟโดนอะไรนะคะ
อือหือ
มันกลายเป็นว่ามันแบบเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้น
แสบไหมอ๋อตอนนั้นอ่ะ
แสบมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่านุกเองนะคะ มีโอกาสได้เจอพี่นัทเลยบอกว่าพี่นัทขอเคล็ดลับหน่อย
อ่า
พี่นัทนะคะเขาบอกมาว่าเขามีเคล็ดลับตัวหนึ่งซึ่งดาราเซเลบใช้จริงค่ะ
อืม
ที่สำคัญคือพี่นัทเป็นลูกครึ่ง
จ้ะ
ลูกครึ่งหน้าสดไม่มีกระ แล้วคุณดูสิคะว่า
นี่ไง
อายุ สี่สิบ กว่าแล้ว ใส่แบบนี้นะคะ
อืม
พี่นัทบอกว่าเขามีเซรั่มโกงอายุ
ค่ะ
เซรั่มโกงอายุที่มีชื่อเรียกว่าไตรลาจิน่าตัวนี้เลยค่ะ
ครับ
อืม
อืม
ผม
คุณจะเคยเห็นว่าพี่พจน์อานนท์ก็ใช้
อ่ะคุณโพสใช
ใช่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 
ค่ะ
พี่เอิร์กก็ใช้
้ อ่
อืม
คุณนัทก็ใช้ก็เลยบอกว่าลองใช้ดูแล้วกันนะคะ
า
นุกบอกเลยว่านะคะเซรั่มตัวนี้เนี่ยเขาทีเด็ดก็เพราะว่ามีบีท็อกเปปไทด์
อือหือ
ครับ
มันคล้ายโบท็อกแต่คุณไม่ต้องฉีด
ค่ะ
แค่ทาก็ตึงได้
อ๋อคือไม่ต้องไปฉีด
อือหือ
อืม
ไม่ต้องไปเจ็บแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ต้องเจ็บตัว
ใช่
ที่สำคัญคือยังมีตัว soluble คอลลาเจนค่ะ ให้ผิวคุณฟูเด้งนุ่มกระชับ นี่คือต้นตอของการโกงอายุนะคะ
นี่ไง
ใช้ง่ายด้วยไหน
จ้ะ
test หน่อย
จะบอกเลยว่า
test หน่อย
ใช้ยัง
ตัว
อือฮึ
ไงคุณนุ๊ก
นี้นะคะ แก่ตรงไหนทาตรงนั้น
อืม
และเป็นเซรั่มที่มีความเข้มข้นสูงไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ตักเท่านั้นค่ะ พี่ธัญญาลองนะคะ
ค่ะลองเลยค่ะ
ไม่มีน้ำมันค่ะ
คุณย่าแก่ตรงไหนทาตรงนั้นนะคะคุณย่าครับ
เรายังไม่แก่
อุ้ยไม่รู้จะทาตรงไหน
เอ๊ะลองดูนะคะ
มาก
เลยอ่ะ
คุณแจ๊คค่ะ
คุณย่าครับ
เออนี่อ่ะดู
เออนะ รอบดวงตาได้ร่องแก้มได้
ทาได้
คอเคออะไรได้หมด
นะคะ
คอที่เหี่ยว
อย่าลืมอันนี้
เลยเนาะ
ได้
อย่าลืมเลยสิ่งที่สำคัญคออย่าลืมเลยค่ะเนี่ยนะคะ
อืม คอ แต่พี่ปุ๋ยอะใสขึ้นจริงๆนะสดใส
เดี๋ยวคุณดูนะคะ
ใช่
ขึ้นมากเลยอะ
ว่าความแตกต่าง
ยิ่งทาก็ยิ่งใสอ่ะดู
เออ
อืม
สิคะเนี่ยอย่าง
นะคะ
ใช่
นี้เลย
ที่มือนิดนึงค่ะ
อ๋อ
เห็นไหมคะว่าที่มือผิวกระจ่างใสความแตกต่างของมือสองข้างนะคะ
จ้ะ
ที่สำคัญคือไม่ต้องหยุดครีมตัวอื่น ใช้ตัวไหนอยู่นะคะ ให้ลงติดเป็นตัวแรก
อือฮึ
อ๋ออันนี้เป็นเซรั่มเป็นตัว
ใช่
เป็นตัว
แรก
เป็นตัวแรกหลายคนถามมาเยอะมากๆเลยมันแพงไหมเพราะว่าดารารุ่นใหญ่ใช้นะคะ
แรก
ค่ะ
สมัยก่อนเราจะในราคากระปุกเดียวราคาคือ
ห้าพันเจ็ดร้อย บาทอันนี้สิทธิบัตรจากฝรั่งเศสนะคะ
อือหือ
ค่ะ
ความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลยอย.ยืนยันการันตีให้แล้ว
เอาเป็นว่า
ค่ะ
อืม
วันนี้เฉพาะในรายการ
อืม
สามสิบ สาย ถ้าคุณโทรติดอย่างงว่าทำไมเรามาบ่อย เพราะว่าให้แค่ สามสิบ สิทธิ์ค่ะ
ใช่
จ้ะ
ถ้าคุณโทรติดที่เบอร์ด้านล่าง หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะแล้วบอ
ค่ะ
อืม
กว่าขอโงอายุเบอร์ด้านล่างนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดกดไปเลยนะคะสามสิบสายนี้จ่ายแค่ สองพันเจ็ดร้อย พอ
อืม
แล้วยังไม่หมดนี่
อืม
ความพิเศษมีอยู่ว่านะคะ
คุณ เฮ้ย
ถ้าคุณโทรติดที่เบอร์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดให้ติดสามสิบสายนี้คือหนึ่งแถมหนึ่งไซส์เดียวกันของเซรั่มโกงอายุแต่จ่ายแค่
จ้ะ
สองพันเจ็ดร้อย
พิเศษมาก
พิเศษมาก
สามสิบสาย
แล้วยังไม่พอค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่งยังไม่พอค่ะ
แถมอีกแถมอีก
อืม
ขอแถมอันนี้ด้วยนะคะการดูแลผิวหน้าในขั้นตอนแรกต้องดูแลได้ล้ำลึกมากที่สุดก็คือการล้างหน้า
จ้ะ ค่ะ
หลังหน้า
ถ้าล้างหน้าไม่สะอาดขอบอกเลยว่าจะเอาอะไรไปทาหรือเอาอะไรไปป้ายเนี่ยมันคือขยะทั้งนั้นหมด
ไม่ได้ มันจะยิบยิบ
มันก็ไม่ช่วย
เลย
อืม
อะไรหรอกเนาะ
เป็นโฟมคอลลาเจนที่พี่ปุ๋ยลบมาเมื่อสักครู่นี้มูลค่าอีก
เออมันไม่ช่วย
สองพันเจ็ดร้อย บาทแถมให้ฟรีๆรวมแล้วเซตนี้สามชิ้นราคาเต็มคือ แปดพันหนึ่งร้อย บาทอย่าตกใจค่ะตอนนี้โทรก่อนค่ะที่เบอร์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดด้านล่างแล้วบอกขอโกงอายุสามสิบผู้โชคดีถ้าคุณโทรติดนะคะจ่ายแค่ สองพันเจ็ดร้อยเอาเซตนี้ไปเลยไม่คิดค่าส่งค่ะ
อืม
อือฮึ
รูดบัตรได้จัดส่งฟรีค่ะ
ก็คือง่ายมาก
อืม
ใช่ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็บอกว่าขอโกงอายุ
ใช
ใช่ค่ะ
เขาจะรู้เลยว่าเซต
่
แล้ว
นี้
ทันทีเลย
ขอท้าพิสูจน์เลยว่าโฟมขวดนี้ของแถมรัดยังไงคุณแม่จัดไปเลยค่ะ
อันนี้นี่อายไลเนอร์กันน้ำ
อ่ะ test คุณแจ๊ค
เอาคุณแจ็คมา
อ่ะแจ็คขามาอ่ะให้แจ็ค
บ้างขอหน่อยรอช่วงนี้มานานแล้วเออ
แจ็คแจ็ค
นะคะ ต้อง
test ไปกับพี่ไหม
เออควรจะลองกับหน้าแจ็ค
ได้ได้ได้พี่เขียนมาบัตรเขียนมา
เขียนได้เป็นโปเกมอน
บ้าง
อ่ะ
อ่า
เลยค่ะคุณแม่
อ่าอ่านะอายไลเนอร์กันน้ำลิปสติกนะคะ
จ้ะ
ปากกาเคมี step ในการล้างหน้าก็คือโฟมขวดนี้
แล้วดูค่ะนี่ ไปกับดิฉันเลย
อ่านะนะนะ
เออแหมเรานะเออ
ต้องบอกเลยว่า คือรอบดวงตามันล้างได้ล้างไปบำรุงไปอ่ะคุณแจ็
อ่ะ
จ้ะ
คลองเลยนะคะ
เอาคุณแจ็คลองล้างสิคะ
อ่าลองดูนะคะ
เอาเลยค่ะ
เป็นมูสโฟมค่ะ
โอ้ยคุณอ้นคะคุณอ้นเอ้ย
สนุกกันใหญ่
พร้อมไหมคะ
อ่ะพร้อมนะคะดูหน้าพี่ปุ๋ย
อย่าพลาดนะคะคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่นะคะอย่าพลาดโอกาสแบบนี้นะคะโอกาสทองแบบนี้ไม่มีให้คุณอีกแล้วนะคะขอบอกว่าเซตนี้ประหยัดมาก
โอ้มันมันเต็มหน้าอย่างเงี้ยวะเนี่ย
ลูกเบาๆคุณแจ็คนี่ไม่แสบตา
นะคะแล้วก็คุ้มมาก สามสิบสายเท่านั้นนะคะกับเซตที่จะทำให้คุณหน้าเด็กและอ่อนเยาว์ดิฉัน
จ้ะ จะให้คุณผู้ชมดูไงว่าของเขามีประสิทธิภาพจริงๆ
อันนี้ คือรองพื้น
ของ
ล้าง
ของคุณแจ็ค
แจ็คกันรูปแต่พี่จะไม่ต้องรูปเลย
ออกอ่ะ
คุณช่วยเช็ดให้ผมหน่อย
นะคะ
มามาพี่เช็ดให้มา
ผมลืมตาไม่ได้แล้ว
คือมันออกเลยจริงๆ
อ่าไม่แสบตานะคะเอาเป็นว่าตอนนี้
อ่ะ นี่ค่ะ
ยังโทรทันดูหน้าพี่ปุ๋ยนะคะกล้องซูมหน้าพี่ปุ๋ยนิดนึงนะคะ
ดูค่ะอันนี้ค่ะค่ะนะคะนี่
step เดียวในการล้างหน้าหลุดเลยค่ะไม่ต้องถูไม่ต้องอะไรนะคะเป็นว่าถ้าอยากได้โปรแกรมการโกงอายุเซตนี้ค่ะนี่เลยค่ะเซรั่มสองกระปุกและโฟมอีก
ออกหมดเลยอ่ะ
ลืมตาได้แจ็ค
หนึ่งขวด
ขอผ้าหน่อย
ไม่ไม่ไม่แสบค่ะ
โทรเลยค่ะที่เบอร์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดยังโทรทันนะคะ
จ้ะ
ไม่ต้องงงว่าทำไมดาราหน้าใสเซเลบหน้าใสโ
นี่
เออไม่แสบตาว่ะ
กงอายุในแบบดารา
ถ้าแจ็คใส่ได้นะคุณผู้ชมใส่ได้ทุกบ้านเลยเชื่อสิ
ราคาประชาชน คืนนี้ลองคุณคุณแจ็คหลุดหมดเลยค่ะ
เอาหลุดหมด
อุ้ยที่มาร์กหน้าที่
หน้าแดงเลย
อ่า
เออนะ
แก้มแดงเลย
อุ้ย
step เดียวนะเองนะคะอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้รีบโทรทันค่ะ
แจ็ค
นี่แก้วอมจมูกเลย
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเอ
อ่ารีบโทรเลย
อ นะ
พิเศษขอราคาอีกทีฮะราคาอะไรฮะ
สองพันเจ็ดร้อย บาท
สองพันเจ็ดร้อย
สามชิ้นนี้จากราคาเต็ม แปดพันหนึ่งร้อย บาทนะคะยังไงรีบโทรให้ติดค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด สามสิบสายแรกนะคะกับ
จ้ะ
ใช่ค่ะ
การโกงอายุแบบนี้เลยค่ะคุ้มมากๆค่ะ
ไม่มีเหตุผลที่คุณจะไม่ใช้ไตรลาจิน่ารีบโทรไปหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดอย่ามัวแต่นั่งคอเหี่ยวหน้าย่นทนให้คนมาเรียกเราว่าอีแก่
เอ
โอ
ไม่ได้นะคะ
้ย
อตา
รับไม่ได้
ค่ะเลิศตรง
ชลุดตาชลุด
เลย
นี้
นะคะ
เออ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ปุ๋ย ขอบคุณคุณนุ๊กนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
คุณปุ๋ยคุณนุ๊กครับ
ะ
ะ
ตื่นมาคุย